สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบสี่เป็นวันพุธ ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ เอาตัวเลขลาวครับเป็นลาวพัฒนาครับเอามาตอนมาฝากครับ ครับสำหรับชุดนี้เป็นของปู่ขุนครับปู่ขุนพารวยครับงวดที่แล้วของปู่ก็หลุดไปครับ ครับเพิ่น ครับสำหรับงวดที่แล้วของปู่ งวดวันที่สิบสองของปู่กับบ่มาจักตัวครับ โอมาอยู่ครับมาอยู่ครับสำหรับเลขวินปู่ มาแต่สองตัวเดียวครับ เลขที่ออกสองห้า สามสอง เลขล่างเป็นสองห้าครับ สองห้า ครับสำหรับเลข บนล่างเลขวิน ปู่ให้ไปที่ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองสี่หก เจ็ดแปด ครับมาสองตัวเดียวครับ ลูดลูดกันลุดครับสำหรับตัวเลขของปูงวดที่แล้วลูดลูดลุด ปูให้ไปที่เก้ากับหกครับผมเด่นเก้า จับคู่ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด เก้าสี่ เก้าหกกลุ่มเด่น เก้าเจ็ดตัวร่องครับ ตัวร่องของปูก็มีเก้าสี่กับเก้าเจ็ดครับ เจ็ด เก้าหกเจ็ดเก้าหกครับอันนี้เป็นงวดวันที่สิบสองนะครับเด้อครับ แปด เก้าหก ศูนย์เจ็ด เก้าหกครับหลุดครับหลุด บ่ว่าเลขสามตัวสองตัวสี่ตัวก็ยังหลุดครับ เลขสี่ตัวมาแต่สองตัวเดียวครับเพราะว่าเลขออกสองห้าเนาะครับเนาะครับสองห้าสามสองครับ เอาไปต่อครับ เพิ่นว่าเพิ่นจัดสูตรใหม่ครับ สูตรเก่าบ่เข้า เอาสูตรใหม่ครับ ครับสำหรับตัวเลขก็ มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ลาวพัฒนาครับ วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่สิบสี่ครับ วันที่สิบสี่ ลาวพัฒนาสิบสี่ พฤษภาคม หกแปดพศสองพันห้าร้อยหกแปด ครับบนล่าง สำหรับบนล่างอันนี้เป็นเลขวินวินบนล่างครับ ของปู่ขุนครับ ปู่ขุนพารวย ของปูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ ยาวเลยครับยาวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห้า หก ครับ เอาปูจับมาตัวใดแล้วครับ สำหรับเลขจับครับเลขจับมาปูจับมาในจำนวนนี่แหละครับ ในจำนวนวินของเพิ่นนี่แหละเพิ่นจับมาค่ะ ปูให้ไปที่ เลขรูด เป็นเลขวิ่งเลขรูด เลขรูดของปู รูดไปที่หากับหกครับ หากับหกครับ หากับหกแล้วครับนี่ตัวน้อยพุด ครับ จับคู่หกคู่ของปู ปูให้ไปที่ สองหก สองหก ห้าสอง ห้าสอง ห้าหก ครับ สองหก ห้าสองห้าหกครับ เลขปูจับมาแล้วครับห้ากับหก หกหนึ่ง หกสาม หกสาม หกสี่ ครับตัวสุดท้ายหกสี่ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับบนรางว่าไปเนาะครับเนาะครับ สามตัว สามตัวมีอยู่สามหาง สี่ ห้า สี่ห้าสอง สี่ห้าสอง หก ห้าไหมครับห้า ห้าหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง ตัวสุดท้ายสี่ห้าหก สี่ห้าหกมีอยู่สามหาง จับครับจับเอาเลยครับมักกระจัดนะครับเด้อครับสำหรับเลขสามตัวครับ สี่ตัว สี่ตัวปูกับไหมากคือกันครับ หก หนึ่ง ห้า หกหนึ่งห้าสอง ห้า หก หก หนึ่ง ครับมีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของปู ครับอันนี้เป็นชุดของปู่ขุน ปู่ขุนพารวยครับ เขียนโลโก้ให้เพิ่นกันครับ ปู่ขุน พารวย ครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของปูครับปูกลมเด่นไปที่ตัวใด เลขลาวพัฒนา ประจำวันที่สิบสี่ครับ อันนี้เป็นวินครับอันนี้เป็นวิน วินของปู สำหรับรูด ปูเก่งไปที่หกครับ เด่นไปที่หก ล่องหาละครับ หกห้ากลมเด่น ครับอันนี้เป็นตัวกลมเด่นของเพิ่นครับ สองหก เป็นตัวร่องครับ สองห้าเป็นตัวร่องคือกันครับ อันนี้เลขสามตัวครับ อันนี้เลขสี่ตัว ครับอย่างละ เลขสามตัวมีอยู่สองหางสามหางครับ เอาไปเลยครับ เอาแคปหน้าจอได้ครับสำหรับตัวเลขครับอันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับนะครับ โชคมันๆครับ ปู่ขุนพารวยนะครับ ลูดไปที่หกกับห้า ห้ากับหกครับกลมเด่นหกครับ ของปู ตัวเก่งของปูเหรอครับ ปูเก่งมากกับหกครับ สำหรับเลขวินของปูกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกตัวครับ มีหกตัวด้วยกันเนาะครับเนาะครับ กลมเด่นกับหาหกของปูครับ เอาแคปหน้าจอครับสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ เฮงๆปังๆครับ พอกันไหมครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ